ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราที่ Channel นะคะวันนี้เราเจอผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อกลางคืนลักษณะของนางนะคะ มันจะมีขนปกคลุมเต็มตัว แล้วก็ปีกมันนะคะ พอมันเกาะอะไรสักอย่างปีกมันก็จะหุบนะคะแต่
มันจะ มันจะถึงตอนเย็น
ต่างต่างกับต่างจากผีเสื้อกลางวันนะคะ ผีเสื้อกลางวันเขาจะแบบพอเกาะอะไรนะคะ เขาจะไม่มีขนเต็มตัวแบบนี้เนาะแล้วพอเกาะอะไรเขาก็จะปีก ห่างสง่างามนี่ค่ะ เรามีโอกาสได้พบเจอผีเสื้อกลางคืนนี่เราเรียนมาหลายวันแล้ว คือถ้าเราเจอผีเสื้อกลางคืน มันจะไม่สวยเหมือนผีเสื้อกลางวัน เพราะว่าผีเสื้อกลางคืนจะมีขนเต็มตัวปกคลุม ผีเสื้อบางตัวก็จะเป็นขนตรงปีก แต่ผีเสื้อนี้มันจะไม่เป็นขนตรงปีก พอมันเกาะเขาเขาจะเรียกว่าแบบผีปีกมันหุบต่างจากผีเสื้อกลางวันนะคะ จะไม่มีขนเต็มตัวแล้วพอมันเกาะอะไรบางอย่างนะคะ มันก็จะกางปีกออก แล้วผีเสื้อมันก็จะหูดีกว่านะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบอย ก็สำหรับวันนี้น้ำทิพย์ Channel ขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย